ทีนี้ครับอย่างที่บอกครับตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณทักษิณเนี่ยจะเลือกช่วยทางฝั่งบ้านกันตินันเต็มตัวแล้วนะครับเราลองไปฟังเจ๊กบกันหน่อยครับวันนี้เนี่ยเจ๊กบก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับก็บอกว่าดีใจนะที่คุณทักษิณเนี่ยลงพื้นที่มาที่จังหวัดอุบลราชธานีและก็ไม่ได้รู้สึกกังวลหรือว่าน้อยใจอะไรครับที่คุณทักษิณไปช่วยการกันตินันหาเสียงลองไปฟังดูครับ
ครับ
ก็ดีใจนะคะว่า
ไม่ทำให้คนดูผิดหวังแน่นอน
ที่ท่าน
นะครับเพราะฉะนั้นเรียนตรงๆว่าภรรยามีความตั้งใจจริงๆนโยบายต่างๆ
นายกทักษิณนะคะท่านเลือกที่จะทำแล้วก็เลือกที่จะมาที่จังหวัด อุบลราชธานี
เธอจะไม่ทำตาม
นะคะก็เป็นสิ่งที่
ใจตัวเองเธอจะทำตามใจของพี่น้องประชาชนเพราะว่า
ที่ดีนะคะ ถ้าหากว่าท่านมา จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
พี่น้องประชาชนครับ
เรารู้สึกกังวลแล้วก็น้อยใจเลยไหมครับท่านครับ
อ๋อไม่น้อยใจค่ะเพราะว่าตัวกบเองเนี่ยกับท่านนายกทักษิณ
ครับก็มีบางผู้สมัครบางเบอร์นะฮะ
กบรู้จักท่าน
ปลาใสก็ไม่ปลาใส
นายก ทักษิณนะคะในฐานะที่เป็นประชาชนคนหนึ่งนะคะ
ด่าอย่างเดียว และตลอดระยะเวลาที่เป็นนักการเมืองมายี่สิบสามสิบปี
ส่วน ในเรื่องของ ความ
พี่น้องครับ
ผูกพันนะคะในฐานะที่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
สังเกตดูสิ โกหกมาสิบยี่สิบสามสิบปีพวกเรายังจะเชื่ออีกเหรอพี่น้อง
กบไม่ได้เป็นสมาชิกเพื่อไทยนะคะ
นี่ครับ นี่เจ๊กบนะครับจิตรวรรณหวังสุภกิจโกศลผู้สมัครนายกอบจ.อุบลราชธานีนามอิสระเบอร์สามเปิดใจกรณีคุณทักษิณจะลงพื้นที่หาเสียงก็บอกว่าดีใจที่มาลงพื้นที่อุบลส่วนลงมาช่วยนายกานต์เบอร์หนึ่งก็บอกว่าไม่ได้น้อยใจอะไรส่วนที่มองว่าเป็นการสู้กันเองเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามเนี่ยเหมือนเป็นคนเพื่อไทยทั้งนั้น
ค่ะ
มาดามกบบอกว่าตนตอบไม่ได้ว่าเป็นคนกันเองยังไงก็ตั้งคำถามครับว่านายกานต์เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือไม่แต่ตนน่ะเป็นสมาชิกพรรคไทยรวมพลังแต่ลงในนามอิสระไม่ได้ลงในนามพรรคครับ
ถามว่ากบ
ภรรยาผมดูแล้วดี
เป็นคนกันเองกับเบอร์หนึ่ง
พี่น้อง ฝากไปใช้ด้วย
กับเบอร์สามกบตอบไม่ได้ว่าเป็นคนกันเองเนี่ยอย่างไรแบบไหนแต่ที่รู้ๆเนี่ยกบก็ไม่แน่ใจนะคะว่า
นะครับถ้าไม่ดี ไม่เป็นไรครับผมจะเอาไปเลี้ยงเอง แต่เรียนตรงๆนะว่านามสกุล
ตัวกบเนี่ย
หวังสุภกิจโกศลไม่เคยสร้างความเสียหายให้กับชาติบ้านเมืองหรือพี่น้องประชาชน
ไม่แน่ใจว่าท่าน เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยหรือเปล่าแต่ถ้าท่านเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
นะฮะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณกบตั้งใจที่จะเข้ามาทำงาน
ท่านก็เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย
ผมดีใจกับเธอนะที่เธอบอกว่าเธอจะทำหน้าที่
แต่ตัวกบเองเป็นสมาชิกพรรค ไทยรวมพลังเพราะฉะนั้น
นะตอบแทนผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ
คำว่าคนกันเองกบก็เลยไม่เข้าใจที่
แล้วก็เรียนตรงๆเราอยู่ที่นี่มา
ทุกคนพยายามที่จะนะคะสรุปว่าเป็นคนกันเองกบว่า
ยี่สิบปีบวกลบ ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้อยู่ในโลกเราใบนี้
กบไม่แน่ใจนะคะเข้าอะไรมาวัดว่าคนกันเองแบบไหนอย่างไรนะคะ
ก็จะอยู่กับพี่น้องในผืนแผ่นดินแห่งนี้
คือมาดามกบเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมั่นใจอยู่แล้วนะครับรอบที่แล้วอย่างที่บอกเลือกตั้งใหญ่นะฮะ
ค่ะ อืม
พรรคตอนนั้นใช้ชื่อเพื่อไทยรวมพลัง
ใช่
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นไทยรวมพลัง
ค่ะ
ทั้งประเทศส่งสองเขต
แล้วเป็นพรรคใหม่มาก <chuckles>
และส่งสองเขตที่อุบล แล้วก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเขาน่าจะมั่นใจในฐานเสียงของตัวเองที่จังหวัดอุบลราชธานีแน่นอน
อืม
และก็น่าสนใจจริงๆว่า ทางทางฝั่งที่หลายๆคนเชื่อว่า อาจจะผูกโยงอย่างเช่นทางภูมิใจไทย จะมีบางคนเนี่ยมาช่วยเหลือมาช่วยเจ๊กบเนี่ยหาเสียงช่วยนะเป็นฐานคะแนนอะไรให้หรือไม่ ติดตามกันต่อไป
ค่ะ ไหนๆก็พูดถึงอดีตนายกทักษิณนะคะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวความคืบหน้าคดีของชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจที่ก่อนหน้านี้หลายคนออกมาวิจารณ์กันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถเอาผิดใครได้หรือไม่นะคะ ปรากฏว่าล่าสุดวันนี้นะคะคุณสาโรจน์พึงรำพันธ์อดีตเลขาธิการปปช.ก็ออกมาเปิดเผยว่าคดีที่เจ้าหน้าที่รัฐเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณอดีตนายกรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลอยู่ระหว่างนำเสนอชุดกลั่นกรองเพื่อพิจารณาว่ามีมูลหรือไม่และยืนยันว่าปปช.มีอำนาจเต็มในการเรียกข้อมูลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะล่าสุดวันนี้คุณสาโรจน์พึงรำพันธ์กล่าวถึงกรณีการพิจารณาเรื่องร้องเรียนให้ตรวจสอบทั้งกรมราชทัณฑ์ผอ.ราชทัณฑ์ผอ.โรงพยาบาลตำรวจว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณไปรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจหรือไม่เพื่อหลีกเลี่ยงการที่ไม่ต้องถูกจำคุกระบุว่าคดีนี้ยังอยู่ในชั้นการสอบสวนนะคะซึ่งเป็นเรื่องของสำนักงานพนักงานเจ้าหน้าที่เพื่อการตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานก่อนสรุปสำนวนเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองเพื่อพิจารณากรองสำนวนและมีความเห็นว่ามีมูลหรือไม่มีมูลเพียงพอที่จะไต่สวนหรือไม่ซึ่งคดีชั้น สิบสี่ ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่หากคณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาแล้วเสร็จก็จะสรุปและเสนอความเห็นเข้าที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่ซึ่งตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนดังกล่าวทีนี้เราก็ถามถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการส่งข้อมูลมาให้ครบหรือไม่คุณสาโรจน์บอกว่าปปช.เนี่ยได้เรียกเอกสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวบรวมมาตรวจสอบแต่ตอนนี้ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้เพราะยังอยู่ในชั้นของคณะกรรมการกลั่นกรองในฐานะเลขาธิการปปช.ไม่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการชี้แจงของแต่ละหน่วยงานทำได้เพียงการสอบถามความคืบหน้าส่วนจะส่งเอกสารมาครบแล้วหรือไม่ยังไม่ทราบว่ามีหน่วยงานไหนที่มีข้อขัดข้องหรือไม่ส่งข้อมูลมาแต่ทราบว่าตอนที่เจ้าที่ปปช.รวบรวมข้อมูลก็ครบถ้วนแล้วค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีอำนาจเต็มอยู่แล้วในการดำเนินการนะครับ เอ่อ เขาสามารถที่จะ ดำเนินการในเรื่องของการใช้อำนาจตามกฎหมาย สามารถเรียกเอกสารพยานหลักฐาน หรือว่าในส่วนของสำนักงานเนี่ยเราอาจจะ ในเชิงบริหารอาจจะมีการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขอความร่วมมือนะครับ แต่ถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไม่ได้รับความร่วมมือก็เป็นเรื่องที่พนักงานเจ้าที่เนี่ยสามารถใช้อำนาจตามกฎหมาย ที่จะดำเนินการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับ
เลขาธิการปปช.ก็ย้ำนะคะว่าปปช.มีอำนาจเต็มในการดำเนินการหากไม่มีการส่งเอกสารอะไรมาก็สามารถดำเนินการใช้อำนาจตามกฎหมายเรียกเอกสารพยานหลักฐานโดยสำนักงานจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความร่วมมือแต่หากสุดท้ายไม่ได้รับความร่วมมือพนักงานเจ้าหน้าที่ก็สามารถใช้อำนาจตามกฎหมายดำเนินการได้ค่ะ